โอเคอันนี้ครบไหมทุกคนครบใช่ไหมครับ
มันต้องทัดถูด้วยดอกดอกดอกไม้
นี่คนดีต้องมีหูหมีผมคนดีต้องมี
ไม่เลิกนะครับ
อุ้ยเสียวมาก
เป็นมิเนียนน่ารัก
ไปครับผม
ไปเลย
เป็นไหมครับ โอ้ยมันไม่ได้เป็นนะทีทุกคน แต่อยากเป็นอ่ะแต่มี quest สแกนตัว มาดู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  นี่แต่สแกนตัวโชว์เลย พี่แป้งกับเต่าเดินไปด้วยกัน โอเคน้องปางไม่อุ้ย เจอสีส้ม
เอาลูก
ไอคิวตาย
โอ้โห double
สองศพเลย double ด้วย
ไม่กรรมมีจริง
เมื่อกี้
เออคนคู่ที่แล้วดีกว่า
เป็นกรรมจริง
แจงขอ
ใครฆ่าเพื่อนเนี่ย
ขอปู
สงสารลุงพีบ้างไหม
พี่แป้งไม่ได้พี่แป้งไม่ได้เป็นเพราะพี่แป้งอยู่ขวาเมื่อกี้พี่กิต
ใช่พี่ต่อคิว Jubjang อยู่ Jubjang สแกนตัว
เมื่อเมื่อกี้นี้เต๋ายืนรูดบัตรใช่ไหม
ใช่พี่
รูดรูดโดยใช้อะไรรูด
ใช้บัตรสิพี่
โอ้
ใช้มีด
อ๋อโอเคโอเค
งั้นงั้นอ่ะงั้นเต๋าอ่ะอยู่อยู่กับพี่เพราะว่าพี่เดินไปเดินเดินไปรูดบัตรเหมือนกัน
หนูอยู่ขวาบนครับสแกนลายนิ้วมือ
คือเต๋าอะใช้บัตรรูดแต่พี่ไม้อะใช้มีดรูด
โอ้ถ้าพี่ใช้มีดรูดพี่รูดมีดเต๋าดีกว่า
มีเต่าเลย
แต่มัน double kill ข้างบนนี่ใช่ไหม
รู้สึกว่ามันไม่มีใครถามเลยว่าเขาตายตรงไหนอ่ะ
เออตรงไหน
เมื่อกี้แจงเห็นแจงเห็นพร้อมน้องปางไง
ครอบครัวปาง
หน้าห้องไฟ
อะไรนะ
พี่เต๋าโหวตใคร
ฮะพี่เหรอ
กิจพี่เต๋าเจ๊แป้ง พี่ Jubjang อยู่ด้วยกันนอกนั้นหนูไม่แน่ใจหมดเลย
เอาแล้ว
หนูอยู่ขวาบน
คือแป๊บนึงนะเกมนี้คือต้องอยู่ด้วยกันถึงจะไม่ไม่สงสัยใช่ไหม
ไม่ไม่จำเป็น
เราต้องกรองพี่เราต้องกรอง
แค่คนพยายามขยันเพื่อไปทำ quest อะก็โดนสงสัยคือคนเรา
ใจเห็นพี่ป๊อปพูดว่าขยันพี่ป๊อปเป็นทุกทีเลยอะ
หนู skip ให้พี่ป๊อปแล้วกันอันหนึ่งเม็ดอะ
คือคือพี่สร้าง content น่ะจะให้พี่เงียบก็คงไม่ได้
ผมวิเคราะห์
เฮ้ยสร้าง content หรอ
ถ้าปางถ้าปางเจอศพหน้าห้องไฟแสดงว่ามันเกิดช่วง sabotage
ใช่
มันเกิดห้อง sabotage ไม่ได้
งั้นช่วงช่วงช่วง sabotage อ่ะฆาตกรน่าอยู่เสาซ้ายเพราะห้อง
ไม่ใช่เสาซ้ายน้องปาวิ่งมาจากเสาขวา
เสาซ้ายมี Jubjang
มีใครบ้าง
ใช่เมื่อกี้เสาซ้ายคือน้องปาวิ่งมาจากเสาขวาแจงวิ่งมาดูตรงเสาขวาคนเต็มเลยแจงก็เลยวิ่งตามน้องปา
งั้นแสดงว่ามันวิ่งไปเสาเสา
แล้วเห็นศพก็คือตรงผ่านกระจกมองลงมา
อุ้ยพี่ป๊อป
เนี่ย
อุ้ยเกือบนะเกือบนะ
จำไว้จำไว้คนโหวตพี่อ่ะงั้นพี่ไม่ทำ quest แล้วบอกเลย
ครับ
พี่จะไปทำ quest ได้ยังไงพี่เป็นหรือเปล่าพี่ป๊อป กลัวกลัว โอปอน่าจะเป็นคนเปิดไฟนะคะทุกคน ปุ้ง
ฮะ
เอ้า
ยังนี่
โอ้โหแม่ง
แล้ว
แป้งตายตรงไหนเนี่ย
สีม่วงนอนอยู่
ตรงไหนครับ
ตรงซ้ายล่างฮะ
พี่เต๋า
เฮ้ยซ้ายในห้องหรือว่าซ้ายนอกห้อง
ข้างนอก
ห้องคือมีคนเดินเดินออกมาใครไม่รู้คนหนึ่งแต่
ใครพี่
พี่ป๊อปยืนอยู่ตรงเสาอยู่ด้วย
ป๊อปกำลัง
จะบอกว่าเป็นพี่เหรอ
อ้าวพี่ป๊อป
ไม่ไม่ไม่ผมแค่บอกเฉยๆผมยังไม่ได้พี่บอกเลยว่าพี่เป็น
ไม่ใช่แต่ว่าพี่
ฮะ
พี่เต๋าจำได้ไหมว่าใครวิ่งตามเราลงมา ก่อนที่จะไปห้องต้นไม้อ่ะ
อืม
มีพี่กับ Jubjang เดินมาพร้อมกัน
โอปอออกมาจากห้องไฟจำได้แล้วตอนที่ไฟดับใช่ไหม
ใช่พี่
มีโอปอออกมาจากห้องไฟ
เห็นตะไม้เติมลม
ใช่ตะไม้เติมลมอยู่กับพี่อยู่
น้
องปาไม่น่าเป็น
พี่
พี่กิตอยู่กับพี่ตลอด
พี่ก็อยู่มีมีเห็นเต๋าอ่ะแล้วพี่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเห็นใครแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ด้วยกันแล้วพี่จะฆ่ามันก็เกินไปปะ
จะลุกลี้ลุกลนหน่อย
เอาเอาเอา
ทำไมน้องน้องปาถามคนออกจากห้องไฟทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ถ้าพี่
จำได้ว่าตอนที่ปังวิ่งออกมาจากห้องไฟแล้วปังลงมาตรงห้องต้นไม้เนี่ยมันมีปางพี่เต๋าแล้วก็อีกคนหนึ่งแต่ปังจำสีไม่ได้ลืมท่อง
พี่พี่ เอางี้ที่ที่พี่เห็นนะ
พี่ด้วย
พี่ลง
แต่เต๋ายืนยันให้พี่ได้ว่าพี่อยู่กับเต๋าด้วย
เอางี้ซ้ายซ้ายล่างซ้ายล่างเมื่อกี้มีพี่กิตมีน้องปางมีพี่ไม้มีพี่พี่กับพี่ไม้ยืนเติมน้ำใส่ขวดอยู่
ไม่อยู่
แล้วพี่ออกมาจากห้องนั้นน่ะพี่เจอป๊อปกำลังไอ้เล่นไอ้นั่นน่ะไอ้
เจอศพพี่แป้งที่ไหนนะขออีกรอบหนึ่ง
แล้วก็เจอเต่าวิ่งขึ้นไป
คือแบบ
ตรงไหนพี่พี่เต๋า
ถ้าคิดว่าระยะระยะทางที่พี่ป๊อปเดินลงไปแล้วผมเดินลงตามมาพี่ป๊อปก็ต้องไปฆ่าเดินไปฆ่าล่วงหน้าแล้วค่อยกลับมายืนมันมันไม่ได้มันไม่ได้ไงเวลามันไม่ได้ แต่ถ้าคนอื่น
แปลกมาก
ไม่รู้
งั้นถ้าเอาแบบ
สมุดอะ
โอ้ใครวะ
แต่โอปอวิ่งออกจากตรงนั้นนะ
ผมไม่รู้ว่ะ
ผมไม่รู้อ่ะ
เวลาคิดมีน้อยเกิน
ไม่รู้ว่ะนี่โดนโดนโบดตลอดอ่ะบอกเลย
เฮ้ยค่อยโหวต
ไม่โดนอ่ะเอ้ย
เอ้ยมีใครนัวโอปอวะเนี่ย
คุณมันชั่ว
สงสัย
แต่ถ้าเอาที่ไม่ได้อยู่กับพวกเราก็คือโอปอคนเดียวนะ
บ้า
เออแจงสงสัยโอปอเหมือนกันเพราะโอปอไม่ได้อยู่กับพวกเราเลย
เอ้ย
เฮ้ย
แต่คิดว่าน่าจะโอปอเป็น โอเคเสร็จ อุ้ยอุ้ย เจอศพตรงไหนครับ
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
ครับ
เจอศพตรงไหนพี่ไหม
เจอในห้องไอ้ ข้างๆคอมอ่ะ ห้องเขาเรียกอะไรนะห้องวงวงวงจรปิดปะ ใช่ใช่
ฮะ
ไม่ไม่ใช่หนู
โอปอวิ่งมาจากทางซ้ายเมื่อกี้
ผมอยู่ห้องห้องยิงปืน
ห้
อง ห้องห้องคอม ที่เราไปทำ quest rerouter เหรอ
พี่ป๊อปไปไหน
เอ้าก็อยู่แถวนั้นไง
มีใครปูให้พี่ป๊อปได้มั่ง
เอางี้พี่อ่ะ พี่ขึ้นไปทำวิทยุใช่ไหมที่มันต้องรอหกสิบวิ
ใช่หนูหนูเห็นพี่ไม้อยู่ในห้องนั้น
พี่ก็ไปไปรูดหกสิบวิพอกดรูดเสร็จปุ๊บพี่เจอศพเลยแล้วป๊อปยืนอยู่ข้างๆอ่ะพี่บอกแค่นี้พี่รู้แค่เนี้ยแต่พี่ไม่รู้ว่าป๊อปป๊อปป๊อปฆ่าแล้วเปล่าเพราะว่าพี่ไม่เห็น แต่พี่แบบ
เอ้า
น้องปางอยู่ไหนล่าสุดอ่ะ
น้องปางยืนวิทยุกับพี่เลย
แล้วก็คนคนนึงในห้องแหละพี่
มันมีใครมันมันพี่เห็นป๊อปคนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่แล้วพี่ คือคือเจอสองคนแล้วผมจะฆ่าคนหนึ่งเพื่อ
หรือมันมีคนมาฆ่าแล้วมันวิ่งออกไปวะ
เพราะว่ามันก็บังจอผมผมก็เลย
เดี๋ยวนะเจอศพที่ไหนนะขออีกรอบหนึ่ง
ในในห้องวงจรนะครับ
ใช่ไหมห้องวงจรเลยเหรอ
มันเป็นห้องวงจรใช่ไหม
ไม่พี่ป๊อปกับพี่ใหม่อะ
เป็นเป็นเป็นห้องคอม
คนนี้แหละ
อืม
เพราะว่าในห้องอ่ะก็พี่อยู่กันแค่สองคนไม่ใช่เหรอที่ลำปาง
มันมีสามเท่ากับห้องมีปางมีแต่ผมกำลังทำ quest อยู่เหมือนกันผมไม่เห็น
ผมก็กำลังทำวิทยุ
อ้าว
อ่ะเอาเอาเอาง่ายๆนะสมมติมีคนยืนอยู่สองคนแล้วผมจะไปฆ่าคนคนหนึ่งเพื่ออีกคนหนึ่งมาบวชผมเพื่อ
ผมทำวิทยุผมก็ไม่ฆ่าคนที่มันตายอยู่ตรงเท้าตัวเองหรอก
แต่เมื่อกี้ขออันนี้พูดนิดนึงเมื่อกี้สงสัยโอปอเพราะว่าไอ้ตรงไอ้ตรงข้างล่างใช่ปะโอปอวิ่งขึ้นไปไอ้ห้องที่มันมีจอคอมใหญ่ๆสองอันอะวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วโอปอก็วิ่งออกมาไม่ได้ทำ
แปลกๆ
quest เลยโอปอวิ่งเข้าไปทำอะไร
หนูกลัวไงพี่ก็เดินเดินเดินออกมา
แต่ในห้อง
หนูเห็นในห้องอ่ะมี
สิบวิสุดท้าย
พี่ไม้พี่ป๊อปอยู่แล้วก็น้องปางอยู่สาม
มันมีสองกรณีเว้ยป๊อปคือ ไม่ป๊อปเป็นพี่เป็น
แสดงว่าไอ้ตรงนั้นก็คือโอปอเข้าไปอยู่
ไม่ก็โทษ โบยมาให้เรา
ไม่ได้เข้าไปพี่แค่แค่อยู่แง้มๆก็เดินออกมา
ใครล่ะครับผม
มันฟันธงยากมากเลยว่า
เอาจะไม่ได้โหวตเลย
เอ้า
โหวตฉันน่ะ
พี่ยังไม่ได้โหวตพี่ยังไม่ได้โหวต
อ้าว
ฆาตกรสองคนแน่ๆเลย
เฮ้ยคุณ
ใครเป็นวะ
อ๋อ
ใครเป็นวะ ชัดเลย
ใครครับ
เมื่อกี้พี่ป๊อปอยู่กับเต่า
อะไรพี่ไม่ได้อยู่กับเต่า
อยู่สามคนเมื่อกี้เมื่อกี้มีสามคนมีพี่ป๊อปมีแจงแล้วก็มีเต๋า
ตายอยู่หน้าห้องหน้าห้อง weapon ครับ
ไม่ใช่มันมืดขนาดนั้นพี่ไม่รู้ว่า
หน้าห้อง weapon คือไอ้ยิงปิ้วๆใช่ไหมคะ
ใช่
มีอยู่สามคนอะแต่แจงอยู่ห้องไฟเมื่อกี้แจงกำลังจะเปิดไฟอยู่แต่พี่ป๊อปอะอยู่กับเต๋า
ไม่ใช่พี่กำลังจะเดินขึ้นไปแก้ไฟเพราะว่าไฟมันดับไง
ไม่แต่พี่ไม่ได้เดินมานะแจงอะเดินขึ้นมาแก้ไฟแต่แจงอยู่ห้องไฟพี่อย่าไปไหน ถ้าพี่เดินมาพี่ต้องมาพร้อมแจง
แก้ไฟไง
ถ้าพี่เดินมาไม่ต้องพร้อมแจงดิพี่ป๊อ
Jubjang Jubjang งั้นแสดงว่าเมื่อกี้ เราโหวตถูกเพราะโอโอปอเป็นเพราะตอนนี้มันเหลือมันเหลือสี่ใช่ไหม
เออ
งั้นแสดงว่า มันต้องมีใครฆ่าสุ่มสุ่มนี่และอีกคนน่ะฆ่าไม่ทัน
ใช่
ใช่ก็เหลือป๊อปคนเดียวไง
ไม่ใช่ผมเมื่อกี้ต้องเป็นโอปอแน่
ๆโอปอขึ้นมาฆ่าไม่ทันเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าโอปอเป็นคนฆ่าเมื่อกี้ไอ้ที่เราอยู่กันสามคนน่ะ
จริงๆผมผมต้องผมต้องโดนฆ่าไง
เมื่อกี้พี่ป๊อปยังบอกไม่รู้อยู่เลย
ไม่ใช่หมายถึงตรงไหนไม่รู้ตรงไหน
พี่ป๊อปบอกว่าไอ้ตรงห้องนั้นไม่รู้ใครฆ่ามีคนฆ่าเราเดินออกไปหรือเปล่าพี่ป๊อปบอกเงี้ยไม่รู้ใครฆ่าแต่รอบนี้พี่ป๊อป
ก็เลยฟันธงว่าเป็นโอปอเพราะโอปอเป็นฆาตกรไง
อืม
อาจจะมุดท่อหรืออะไรแต่ว่าไอ้ตรงไฟอ่ะพี่ไม่เห็นเต่าเลย
เมื่อกี้พี่ป๊อปก็ไม่ได้โหวตโอปอนะ
ไม่ได้โหวตเพราะมันหมดเวลาพอดี Jubjang ก็ไม่ได้โหวตโอปอ
เอาเอาตรงๆผมเป็นคนโหวตโอปอ
แต่แจงเชื่อเชื่อพี่กิต
ผมกับผมผมก็ตั้งไม้ปลดโอปอ
โอเคค่ะพี่ป๊อปบ๊ายบาย
เฮ้ยเอา
เอาเอาจริงเหรอ
ก็แล้วแต่แล้วแต่เลย
อืม
แล้วแล้วแต่เลยก็
แต่เมื่อกี้แจงแจงอ่ะ
โดนเหมือนพวกผมหรือเปล่า
แจงเห็นจริงๆแจงเห็นพี่ป๊อปอยู่กับเต่าแล้วอยู่กันสามคนพี่ป๊อปพี่ป๊อปจะไม่เห็นเต่าได้ไงถ้าเต่าตายพี่ป๊อปก็ต้องเห็น
ฝากด้วยนะพี่กิต
ฮะ
เย้
โอ้
ทำไมถึงต้องชอบหักคอผมอยู่เรื่อยเลย ไม่เข้าใจ
น่าสงสารลุงพีเลยอ่ะ
สงสารลุงพีอ่ะเอาจริงๆป่ะตาที่แป้งเป็นฆาตกรน่ะแป้งไลฟ์อยู่ใช่ไหมแล้วแป้งก็แบบว่าเออเจอลุงพีในห้องไฟเฮ้ยยังไม่ฆ่าดีกว่าทุกคนอยากฆ่าลุงพีนะแบบ ฉันต้องปกป้องลุงพีมาก
ผมอยากร้องไห้
ยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ผ่านมีดผม
คือพี่ป๊อปแบบฆ่าโฉงฉางมากเลยอ่ะจริงๆ
ใช่แล้วอยู่กับเต่าสามคนอ่ะพี่ป๊อป
ตะกี้ตะกี้
สารภาพมาว่าใครฆ่าผมไม่ทัน
ลองมีด
ไม่ใช่หนูไม่ได้ฆ่าพี่
ไม่ไม่พี่ป๊อปพี่ป๊อปมันเนียน
ไม่ใช่โอปออยู่ข้างหน้าห้องนั้น
ใช่
แล้วโอปอเดินหนี
เห็นพี่แจงเดินมาพี่
อ๋อ
โอปอโดนหนีคือป๊อปลั่นไปแล้ว
พวกคุณนะพวกคุณนะ